อ่านคอมเมนต์นี้กันค่ะ ผัวอิจฉาเมียที่หน้าที่การงานดีกว่าผัวเทียบกับเมียไม่ติดเทียบไม่ได้ทั้งที่เมียไม่เคยคิดแบบนั้น ผัวเลยหาคนที่คิดว่าตัวเองต้องเก่งกว่าเป็นผู้นำได้ เรื่องนี้มาจากเกมทรยศนั่นเองนะคะ ที่กำลังเป็นกระแสไวรัลอยู่ณตอนนี้เลยค่ะ ดาเลยอยากจะขออนุญาตขยายความตามจิตวิทยานะคะ ซึ่งตัวละครผัวที่ว่านี้นะคะ คือคุณอนันดาเอเวอริงแฮมนั่นเองนะคะ แล้วก็เมียในที่นี้ก็คือคุณแอนทองประสมนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเชื่อไหมคะว่าไม่มีใครอยากจะนอกใจ คือเรื่องนี้เลยค่ะ ถ้าเราได้เข้าใจแรงขับเคลื่อนการตัดสินใจของคนคนหนึ่งอะค่ะ ว่าเขาทำสิ่งเนี้ยไปเพราะอะไร เขาอยากมีสิ่งนั้นไปเพราะอะไรอะค่ะ จะทำให้เราเข้าใจทักษะชีวิต เข้าใจความเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้น นี่เลยค่ะ ไม่ได้พูดจากสิ่งที่เราคิดขึ้นมาเองนะ เพราะว่าดาเองอะค่ะ ดาเป็นโค้ชอยู่ ดาเคย coaching เคสที่ไม่ได้ตั้งใจที่อันนี้เป็นเคสที่ เอ่อ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องเก็บรักษาความลับของการโค้ชใช่ไหม แต่ว่าดาไม่ได้พูดแบบเปิดเผยตัวตนเนาะ ก็คือเคสเนี้ยค่ะ ผู้หญิงอะไปมีผัวน้อยนะ แต่ว่าเคสเนี้ยจะคล้ายกันเลยค่ะ คือตัวเองอะเป็นผู้หญิงที่ต้องทำหน้าที่เหมือนผู้ชาย คือเป็นหัวหน้าครอบครัว โดยที่ฝ่ายชายอะเขาก็ทำหน้าที่แบบซักผ้าถูบ้านดูแลลูก แล้วมันทำให้ผู้หญิงอะเขาไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิง จนเขาไปเจอผู้ชายคนหนึ่งในที่ทำงานนะคะ และสามารถเติมเต็มความรู้สึกเป็นผู้หญิงของเขาได้ ก็เลยกลายเป็นของเธอได้ ก็เลยกลายเธอก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนจะมีผัวน้อยโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูกเลย เพียงแต่ว่าอะไรคือแรงขับเคลื่อนของชีวิต ดังนั้นใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่องจิตวิทยา การเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น เข้าใจเหตุผลการตัดสินใจในการทำแต่ละสิ่งของชีวิตอะค่ะ สามารถดูที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ดามีคอร์ส Wonderful Space พื้นที่ปลอดภัยฮีลใจให้พลังบวก ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สามารถสมัครมาเลยที่หน้า TikTok เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ดาฝากกดติดตามแชร์ repost ทุกคลิปของดาด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าดาอัพคลิปพลังบวกทุกวันค่ะ
ไฟร่วงสู้ชีวิตมากเลยชั้น